สวัสดีค่ะ ชื่อเฟิร์นค่ะ สุวพัฒน์โยธินปรีชา เจ้าของร้าน Alamo Design ค่ะ ที่จริงแล้ว Alamo Design เป็นชื่อของสนามรบที่ประเทศอเมริกานะคะ และที่เรานำชื่อของสนามรบมาตั้ง เพราะว่าการทำธุรกิจการค้าเราจะต้องเจอกับปัญหาต่างๆ เช่นลูกค้าหรือคู่แข่งในอนาคตที่เราคาดคิดไม่ถึง ซึ่งเราจะต้องสู้รบตบมือกับมันและฝ่าฟันไปให้ได้ค่ะ สินค้าภายในร้านจะประกอบด้วยหนึ่งนะคะ เฟอร์นิเจอร์ จำพวกโต๊ะ ตู้ เตียง ชั้นวางหนังสือ โต๊ะทานข้าว เก้าอี้ค่ะ ส่วนจำพวกที่สองจะเป็นพวกโคมไฟ และพวก พร็อพ ตกแต่งบ้านต่างๆ ที่ทำมาจากแก้ว เรซิน เซรามิก ไม้ค่ะ สินค้าที่ขายดีภายในร้านจะเป็นพวก พร็อพ ตกแต่งบ้านค่ะ เพราะว่าทุกที่ทุกสถานที่ไม่ว่าจะเป็นคอนโด โรงแรม รีสอร์ท หรือจะเป็นบ้านของเรายังไงก็ต้องมี พร็อพ อยู่ทุกที่ เพราะ พร็อพ ที่ใช้ตกแต่งบ้านเป็นสิ่งที่บอกถึงสัญลักษณ์ของตัวผู้ซื้อ และธีมของห้องนั้นๆค่ะ จุดเด่นของร้านอย่างแรกเลยคือการตกแต่งร้านของเราจะเน้นสไตล์ที่ตกแต่งให้เหมือนบ้าน ลูกค้าจะได้มีความรู้สึกว่าเราเข้ามาเลือกซื้อ เลือกหาสินค้า และมองภาพออกว่าถ้าซื้อไปจะตกแต่งร้านอย่างไร สอง สินค้าภายในร้านมีจำนวนเยอะ ทำให้ลูกค้าสามารถเลือกซื้อเลือกชมได้หลากหลายตามความต้องการค่ะ ส่วน สาม การบริการของเราจะให้เวลากับลูกค้าในการเลือกซื้อหรือสอบถามสินค้าจะไม่กดดันลูกค้าจนเกินไปค่ะ เคล็ดลับการตกแต่งบ้านอย่างแรกเลยนะคะ ต้องดูที่ความชอบของผู้ซื้อเป็นหลักค่ะ เพราะบ้านเป็นที่สุดท้ายที่เราใช้เวลากับมันมากที่สุด ส่วนข้อสอง ความเหมาะสม ความเหมาะสมในที่นี้หมายถึงทั้งเรื่องบัดเจ็ต ทั้งเรื่องขนาดของสิ่งของอย่างหนึ่ง ถ้าจะไปไว้ในบ้านเรา เราต้องดูด้วยว่ามันใหญ่ไปไหม เหมาะสมไหม และสมราคาไหม ถ้าเรายังหาสิ่งสิ่งนั้นไม่ได้ เราก็ควรจะ mix and match ของอย่างอื่นเพื่อให้ใช้ทดแทนกันได้ เพราะบนโลกนี้ไม่มีอะไรที่ใหม่นอกจากไอเดียใหม่ๆค่ะ ช่องทางการติดต่อของร้านนะคะ ไลน์ ที่เบอร์เดียวกับเบอร์โทรคือ ศูนย์ เก้า แปด ห้า ห้า สี่ หก เก้า หก ห้า อีเมล design alamo at gmail dot com หรือ walk in มาที่หน้าร้านได้เลย ร้านเราเปิดตั้งแต่วันอังคารถึงวันอาทิตย์ อยู่ที่ เจ เจ Plaza โซน B ซอย สี่ ห้อง บี ห้าสิบห้า ค่ะ